ที่บ้านสวนทรายเลขที่หนึ่งสี่หกหมู่ที่หกตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านบ้านของนายสมบูรณ์แซ่ว่าง นายกฤษเพชรเพชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้เดินทางมาให้กำลังใจและร่วมทำพิธีเรียกขวัญตามความเชื่อของคนเหนือและความเชื่อของหมู่บ้านชุมชนตำบลป่ากลาง ด้วยการเรียกขวัญและกำลังใจให้แก่นายสมบูรณ์เพื่อมีกำลังใจในการสู้ชีวิต โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆนำสิ่งของมามอบให้กับครอบครัว รวมถึงญาติพี่น้องและคนในชุมชนที่ให้กำลังใจและเข้าร่วมพิธีเรียกขวัญตามประเพณีของชุมชน โดยนายสมบูรณ์แซ่ว่างได้เปิดเผยว่าหลังจากที่เครื่องบินหรือลงที่สนามบินสุวรรณภูมิตนเองรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกตื้นตันใจจนน้ำตาไหล หลังจากนั้นได้มีรถของกระทรวงแรงงานมารับที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อนำมาส่งที่บ้านป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่าน และได้นอนหลับพักผ่อนจนถึงช่วงเช้าได้ทำพิธีตามความเชื่อของที่บ้าน โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาสมบูรณ์แซ่ว่างได้เปิดเผยต่ออีกว่าเมื่อรถตู้จอดแล้วได้เห็นแม่ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านรู้สึกตื้นตันใจจนบอกไม่ถูกรวมถึงดีใจที่ได้กลับมาบ้านหลังจากไปทำงานประมาณเจ็ดเดือนกว่า นอกจากนี้นายสมบูรณ์แซ่ว่างได้กล่าวถึงเพื่อนคนไทยที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลให้มีความปลอดภัยและรักษาตัวให้ดีและขอบคุณทางรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ ผมนำคนในหมู่บ้านนะครับ ก็ เท่าที่ดูจากที่เขาแจ้งมาก็ประมาณ เก้าร้อยกว่าคนนะครับ ตรงที่อยู่ที่โน่นนะครับ ก็ อยู่ใน หมู่บ้านก็ถือว่าดี แต่ว่า ถ้าไม่เกิดสงครามมันก็ดีนะครับ ผมก็อพยพลงไปในสถานที่ที่ ถือว่าเขา จัดเตรียมมาให้ดี ส่วนพี่น้องของ หมู่บ้านที่อยู่ที่โน่นนะ ผมก็ไม่ทราบว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงฮะเพราะว่า เราไปทำงานที่โน่นต่างคนต่างอยู่คนละภาค บ้านนายจ้างคนละสถานที่กันก็ ไม่รู้ว่าแต่ละคนความเป็นอยู่เป็นยังไง แล้วก็ปลอดภัยไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบ อ๋ออ่าผมตอนอันนี้เป็น หน่วยงานของ สถานทูตแล้วก็กรมจัดหางานแล้วก็ฝ่ายอิสราเอลเขา ประสานงานกันช่วยเหลือพวกผมออกมาครับ ทางรัฐบาลช่วยเหลือออกมา ดีใจครับดีใจที่สุดเลยที่ได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่ง ก็บอก ถ้าพี่น้องคนไหนคิดว่า เหตุการณ์มันเลวร้ายก็กลับบ้านเราดีกว่า แต่ถ้าบางคนที่มีภาระ จำเป็นหรือว่าสถานการณ์ ก็ยังดีอยู่ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ สู้ๆขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ โมงเช้าเลยครับ
คือทุกวันเลยใช่ไหม
ก็ผมติดอยู่ในนั้นตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงตีหนึ่งครับ
กี่วันนะที่เราอยู่ในสภาพนั้น
วันเกือบหนึ่งวันหนึ่งคืน
อืมแล้วเราออกมาได้ยังไงอะครับ
ตอนสองทุ่มทหารของอิสราเอลบุกเข้ามาช่วยครับ
อ๋อ
ครับ
มีคนที่อยู่ในพื้นที่ของเรากี่คน
มีทั้งหมดสิบเอ็ดคน
รอดหมดเลยหรือเปล่า
ห้องแถวห้องที่ผมอยู่ห้าคน ห้องตึกแถวด้านหลังหกคน หกคนด้านหลังถูกฆ่าตายหมดแล้วแล้วพวกผมห้าคนด้านหน้าที่รอดมาครับ
ทำไมถึงรอดได้
เพราะว่า ด้านหน้านั้นมีทหารของอิสราเอลอยู่ใกล้ๆครับ ตอนฮามาสบุกมา จะมาเปิดห้องพวกผมคือทหารอิสราเอลยิงสกัด ยิงสกัดแล้วก็ฮามาสหลบหนี พวกผมก็เลยรอดมา
โหแบบเป็นนาทีเป็นนาทีตายตอนตอนนั้นคิดถึงอะไรที่สุด
ตอนนั้นก็ คิดถึงทางบ้านนะคิดว่าจะรอดไหมครับ หวาดผวากลัวกันหมดเลย
กู้ยืมเขาไป
กู้ยืมไปครับ
กู้ยืมไปเท่าไหร่คะ
แสนกว่าบาท
แล้วแล้วเราส่งใช้หนี้คืนได้
ได้ครึ่งหนึ่งครับ
ครบหรือยัง ได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
การที่เราได้กลับมาก่อนหนี้มันยังไม่หมดตรงนี้เนี่ยเราเราจะยังไงต่อ
ก็ยังไม่ทราบเลยครับพี่ว่าจะ
อืม ที่นี่ที่นี่เราทำอะไรคะอาชีพ
ที่นี่ครับ ก่อนผมจะไปผมก็ ทำงาน เป็นลูกจ้างที่ร้านอาหารที่นี่ครับ
อืม มันดียังไงกับการที่ว่าเราไปอยู่ที่นู่นนะคะ
ก็อันดับแรกก็คือเงินเดือนนะพี่เงินเดือนดี สี่
ส่งให้ที่บ้านเดือนละเท่าไหร่
ส่งที่บ้านเดือนละสี่หมื่นสามหมื่น
อืมรวมใช้หนี้ด้วย
ครับ
สามหมื่นสี่หมื่นซึ่งมันมันก็พอเราคิดว่าเราจะจะอยู่เท่าไหร่อะตอนแรก
ครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะอยู่ให้ครบสัญญาเลยนะครับ
เท่าไหร่อะคะ
ห้าปีสามเดือน
ห้าปีสามเดือนอืม
นโยบายของรัฐบาลที่แถลงข่าวเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ดี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ดีก็คือว่าในแรงงานผู้ที่ประสงค์จะเดินทางกลับเนี่ย รัฐบาลก็จะต้องจัดแสวงหาในเรื่องของเครื่องบินสายการบิน ที่จะต้อง นำกลับมานะครับแล้วก็ ในอย่างกรณีของน้องสมบูรณ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็น ราษฎรของจังหวัดน่านตำบลปากกลางที่ได้กลับมาในรุ่นแรกเนี่ย ก็สอบถามแล้วว่า เป็น แรงงาน ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับฉนวนกาซาจุดที่เกิดเหตุ นะครับก็ ทางอิสราเอลก็ดีทาง รัฐบาลไทยโดยสถานทูตเนี่ยเขาคงพิจารณาเอาในส่วนของพี่น้องแรงงานที่อยู่ใน จุดที่สุ่มเสี่ยง นะครับกับการปะทะเนี่ยออกมาก่อน นะครับแต่ว่าก็มีการทราบว่ามีการลงทะเบียนมีการดำเนินการต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ เท่าที่ผมติดตามสถานการณ์ก็คือว่า ทางทาง นานาชาติเนี่ยก็เริ่มเข้าไปที่จะ นำผู้คนตัวเองออกมาเพราะว่าทางรัฐบาลอิสราเอลเขาก็เคลียร์พื้นที่ในจุดต่างๆนะครับก็จะทำให้สามารถพิสูจน์ทราบแล้วก็นำพา แรงงานหรือประชาชนในประเทศตัวเองเนี่ยออกมาได้หน้าที่จะดีกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับตรงนี้ นะครับในกรณีของ สมบูรณ์เนี่ยนะครับที่เดินทางกลับมาเนี่ยก็ทราบว่าไปทำงานได้ เจ็ดแปด เดือนเอง นะครับก็ยังต้องมีภาระในเรื่องของอ่าต้นทุนที่ สมัครไปทำงานนะครับซึ่งตรงเนี้ย ที่ปรากฏก็คือทางรัฐบาลเองทางกระทรวงแรงงานเองก็จะต้องมีกลวิธีในการที่จะดูแล หรือว่าแสวงหาแรงงานใหม่นะครับให้กับ พี่น้องแรงงานที่เดินทางกลับนะครับในในในวันนี้เองเนี่ย ผมเองในฐานะของ รัฐบาลก็ดีนะครับในฐานะของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่าน ก็พร้อมด้วยท่านนายอำเภอปัวเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ มาร่วมพิธีสู่ขวัญของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งนะครับในการที่จะทำให้สมบูรณ์เนี่ยนะครับคุณสมบูรณ์เนี่ยมีขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็ จะได้มีจิตใจเข้มแข็งนะครับต่อไปครับ